ช่างแม่ง โกงแล้วมาแบ่งให้กูด้วยแล้วกัน ก็ อืม ก็ ก็เข้าใจได้ คือบางทีเราไปคุยกับคนเหล่านี้บอกว่า "ก็มึงเลือกมันเนี่ย แล้วมันก็โกง ๆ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  แล้วมึงไม่เอาจากมันเลย เราก็ไม่ได้อะไร" เราก็ถามว่า "อ้าว แล้วเสร็จแล้วมึงเลือกพรรคโกงอะ มันก็มาโกงประเทศใช่ไหม" มันก็บอก "แล้วมีพรรคไหนไม่โกงมั่ง มึงบอกกูสิ" เออ พอมันถามงี้เราก็อึ้งมันนะนะ เขาก็บอก "ประชาธิปัตย์มึงโกงไหมล่ะ" อืม ผมก็บอก "อืม ก็ ก็จริง โกงไหมล่ะ นะ เออ พรรคลูกบรรหารโกงไหมล่ะมึง" พรรคจิ๋วโกงไหมล่ะมึง อะไรเงี้ย มันก็ยกขึ้นมาแต่ละพรรค อืม ก็โกงแม่งหมดอะ เราก็เลยบอกงั้นกูก็พักผ่อนนอนหลับแล้วกันวะ ก็ประเทศก็ชิบ ยิ่งชิบหายหนักเข้าไปใหญ่นั่นน่ะ ไม่หรอกที่หยิบตรงนี้มาบ่น ก็คือบางทีเราไปพูดเรื่องการเมืองเยอะ ๆ ไปพูดเรื่องทักษิณ อะไรประมาณเนี้ย คือมันก็ต้องไปดูไงว่าการที่ทักษิณอุบัติขึ้นมาในการเมืองได้เนี่ย เพราะอะไร เพราะคน และขอโทษนะคนที่เลือกทักษิณสมัยแรก ๆ อะ ไม่ใช่คนโง่นะน้า พวกนักธุรกิจ พวกอะไรพวกนี้ โอ๊ย แบบนี่ไงเขารวยแล้วเขามาเล่นการเมือง เขาไม่โกงนะมึง เป็นไงล่ะมึง อา เป็นไงล่ะ อีพวกนักธุรกิจทั้งหลายอะ <chuckles> หรือว่า นึกออกไหม เอ่อ ยุคสุรักษ์ ศิวรักษ์ ตอนนั้นก็ โอ๊ย แบบทักษิณมาดึงไอ้อ้วนภูมิธรรม ก็สุรักษ์อะเป็นคนเรียกไอ้ภูมิธรรมว่าไอ้อ้วน ไอ้อ้วนภูมิธรรมมันมาแล้ว โอ้โฮ ประเทศไทยจะดีแล้ว จะเจริญแล้วมึงเนี่ยตอนเนี้ย พวก สิบสี่ ตุลาออกจากป่ามาจะมาช่วยพัฒนาบ้านเมือง เป็นไงล่ะมึง นะ สุรักษ์ ศิวรักษ์ เป็นไงล่ะ นะฮะ แต่ก่อนมีอีกคนหนึ่ง แต่ว่าหมอเสมก็ เดสมอเล่ ไปแล้ว หมอเสมก็ อัศวินควายดำ อะไรประมาณเนี้ยนะ อัศวินควายดำ ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งก็พวกแบบ ก็อนันต์ ปันยารชุนก็ยังมองพวกอีคนออกจากป่าด้วยสายตาที่รู้สึกยกย่องนะ แล้วเป็นยังไงล่ะออกจากป่ามา แล้วชิบหายเป็นเท่าไรล่ะ อีพวกออกจากป่ามาเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าอีพวกที่ออกจากป่าแล้วมาเล่นการเมืองนะน้า ไอ้พวกออกจากป่ามาแล้วเขาไม่ได้มายุ่งก็อย่าไปด่าเขาไม่ได้ ทีนี้กลับมาเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบแย่ว่ะ แล้วก็ ก็คิดแล้วกันไอ้พวกอย่างภูมิธรรมเนี่ยนะ ผมก็เคยนึกในใจว่า ถ้าตอนสมัยมึงเป็นนิสิตอยู่จุฬา อะไรประมาณเนี้ย เออ อยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ อยากจะเป็นอะไรของมึงเนี่ย อ้าว แล้วปัจจุบัน พอมึงมาเป็นผู้บริหารประเทศ มีอำนาจ แทนที่มึงจะ เหมือนกับพูดง่าย ๆ คือ รักษาประเทศไว้ อ้าว เสือกเจรจาให้เสียเปรียบเขมร ผมก็เลยงง ๆ ว่า เออ แนวคิดมึงเป็นแนวคิดอะไรวะ คือนึกไม่ออกอะ สมัยก่อนก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทย เพราะว่ามันไม่เท่าเทียมกัน มันเหลื่อมล้ำ มันมีความไม่เสมอภาคกันในสังคม อ้าว ถามว่าในปัจจุบันมึงขึ้นมาเนี่ย มึงก็รวยกว่าพวกกู ถามจริง ๆ ภูมิธรรมไม่ได้ ไม่ได้จนเท่าเรานะน้า แม่งรวยกว่าเราตั้งไม่รู้กี่ กี่แสนเท่า แม่งมีโภคทรัพย์มากมาย คือผมต้องบอกว่า อ้าว แล้วที่มึงคิดตั้งแต่สมัยมึงอยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง อยากจะเป็นคอมมิวนิสต์ คอมมูนอยอะไรของมึงเนี่ย อ้าว แล้วความคิดตอนนั้นมันไปไหนหมดวะ แต่ผมก็ตอบได้ว่าความคิดมันไปไหน เพราะตอนนั้นมันอาจจะยังไม่รวยไง แต่พอตอนหลังมันรวยเสร็จแล้วมันก็เลย เออ กูรวยแล้วกูไม่สนแล้ว กูไม่อยากเป็นแล้วคอมมิวนิสต์ กูอยากเป็นขี้ข้าทักษิณง่ายกว่า กูรวยกว่าเยอะ อะไรประมาณเนี้ย คือ คือคนเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยอะ ผมเข้าใจ แต่แบบเปลี่ยนแบบภูมิธรรมนี่ไม่ไหวนะน้า กูว่ามันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบไม่เหลือเค้าเลยนี่ไม่ไหวนะ มิ้งมึ้งอะไรประมาณนี้ กูว่าเปลี่ยนแบบนี้ไม่ไหวนะ คือแบบไม่เหลือซากเดิมในความคิดอะไรมึงมั่งเลยเหรอวะ ที่แต่ก่อนอยากเห็นความเสมอภาคของสังคม เนี่ย แล้วมึงดูพรรคมึงอะ ไม่เห็นจะมีใครที่แบบเป็นโล้เป็นพายสักคนหนึ่ง เออ แล้วมึงก็ยังอยู่กันได้ ทีนี้ก็ต้องกลับไปด่าคนเลือกอะนะ นะ ทีนี้โอเคกลับมา เอ่อ ก็ ก็มาคุยเรื่อง เรื่องนี้คุยไปก็ไม่จบอะนะ เพราะมันก็จะวนเป็นงูกินหางอะว่านักการเมืองชั่วมาจากคนชั่วไปเลือกนักการเมืองชั่วหรือเปล่า อีกคนก็บอกว่ากูก็ไม่รู้จะเลือกใคร มันไม่มีใครให้กูเลือก กูก็เลยต้องเลือกคนที่ชั่วน้อยที่สุด เราก็ถามว่าถ้ามึงแน่ใจที่มึงเลือกชั่วน้อยที่สุด บางคนก็บอกกูไม่รู้ชั่วไม่ชั่วไม่รู้อะ ถ้ามันให้กู สองพัน สามพัน พันหนึ่ง กูได้กูก็เอา กูก็เลือกมัน อะไรประมาณเนี้ย ก็นะ ก็ไม่รู้จะพูดไงนะ มันก็วนๆๆๆๆๆเงี้ยนะ เปลี่ยนเรื่อง เดี๋ยวมันไม่จบ ก็เปลี่ยนไปเรื่อง หนึ่งสี่สี่ ดีกว่านะ หนึ่งสี่สี่ เนี่ย น่าสนใจนะ อุ๊ย อันนี้คนนี้บอกอุดมการณ์กินไม่ได้ พูดอย่างเงี้ยพวกรัฐศาสตร์เขาโกรธนะครับ อย่าไปพูดเป็นอันขาดนะ รัฐศาสตร์เขาแดกอุดมการณ์ครับ <chuckles> พูดเล่นนะครับ คือแบบคุณอุดมการณ์กินไม่ได้ คือ อุ๊ย สมัยก่อนเนี่ยมันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ แล้วมึงไปดูดิ อีพวกแบบออกมาสู้แบบอุดมการณ์เนี่ยนะ อุดม อุดมการณ์เนี่ยนะ ก็กลายเป็นแบบอุดมกูอะนะฮะ หลักการก็เป็นหลักกูอะไรประมาณนี้นะฮะ คือ คือผมเข้าใจวันหนึ่งอะ เมื่อคนมันอยู่ในสถานะที่เขาเรียกว่ายุคเพ้อฝันเนี่ย ก็เหมือนตอนเด็กๆอะนึกออกไหมทุก